โอเค น้องผ้าไหมบึ้นบึ้น โอ้ยชนพี่หมีลูกเดี๋ยวจะชนพี่หมีนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะหนาว น้องผ้าไหมไม่ได้ออกไปเดินหน้าบ้านนะครับเนื่องจากว่ามีรถแมคโครมา ขุดท่อวางท่อหน้าบ้านใช่ไหมลูกรถแมคโคร แล้วเราค่อยๆไปดูตอนบ่ายๆนะคะลูกนะฝุ่นมันเยอะ ต้องอยู่ในบ้านนะลูกถอยด้วยลูกถอยดิเอาพาพี่หมีนั่งรถที่เออถอย พึบพึบ <laughs> พี่หมีอยากนั่งรถกับน้องผ้าไหม พี่หมีอยากนั่งรถกับน้องผ้าไหมเอาเอาน้องผ้าไหมหยิบพี่หมีดิลูกโอเคได้ไหมลูก ได้แล้วเก่งมากเลยลูกถอยเลยลูกถอยไปเลย ถอยโอเค เยี่ยมมากเลยครับถอยแล้วก็ทำไงต่อลูก ถอยแล้วก็ยกมือ bye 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 ให้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะไปทำงานแล้วนะลูกอู้ชน <laughs> ชนขาพ่อนะลูก บึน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  <laughs>